ไอ้พวกที่ที่เขาขายของเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมพานักเรียนไปบำบัด อีกเจ็ดวันผมไปดูใหม่น้ำใสกิ๊กเลยครับ
อืม
เนี่ยครับ
ใช้ตัวเนี้ยนะ
ใช่เอาเป็นแกลลอนเลยครับใส่ปุ๊บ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 แล้วก็อีกเจ็ดวันขับรถไปดูใหม่โอ้โห ได้ครับ
กากน้ำตาลเจ็ดลิตรน้ำเปล่าแปดสิบลิตรถ้าเป็นน้ำฝนยิ่งดี
พวกไอ้ไอ้พวก ไอ้อะไรพวกไอ้กองขยะเหม็นเหม็นเน่าๆนะครับเอาไปราดนี่ ขี้หมูเล้าหมูเล้าไก่แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงกินหมดเลยครับ
แล้วหมักนี่เอ่อกวนยกถุงกวนยกถุงนี่เราหมักไว้กี่วันนะครับ
กวนเออเรากวนยกถุงนี่ประมาณสักสองวัน แล้วก็แล้วก็ปิดปิดฝาสนิทแล้วก็หมักไว้สิบห้าวัน
สองวัน
สิบห้าวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ปิด
สิบห้าวันนี้ใช้ได้เลยครับ
ปิดฝาให้สนิท
ครับฝาสนิท สอนฝาไปไหนสอน
เนี่ยปลาอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าจุลินทรีย์มันมันจะมีจุลินทรีย์ดีและจุลินทรีย์เสียเปิดไว้นานไม่ได้จะจุลินทรีย์เสียเล่น
ห้าวัน เอ่อ พอ พอได้ครบสิบห้าวันค่อยนำมาใช้
ก็นำมาใช้ครับ
ทีนี้การใช้ก็คืออัตราส่วน
การใช้ก็คือ เหมือนเหมือนเหมือนผมทำเนี่ยผมทำผมใช้ทั้งปีเพราะว่าพอ
อัตราส่วน
พอสักสามเดือนหนึ่งกากน้ำตาลมันไอจุลินทรีย์มันกินกากน้ำตาลหมดอาหารมันหมดผมก็จะเอากากน้ำตาลมาเพิ่ม
อ๋อเติม
ครับเพิ่มครั้งละหนึ่งโล
เพิ่มครั้งละหนึ่ง
แต่แล้วก็เดือนละหนึ่งโลเดือนละหนึ่งโลผมก็ใช้ได้ตลอดปีครับ
โอ้ใช้ได้ทั้งปีเลย
ใช้ทั้งปีเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไรถ้าเราถ้าเราหายถ้าเราไม่ไม่ใส่กากน้ำตาลให้จำนวนจุลินทรีย์ก็จะลดลง จากล้านนึงก็จะเหลือสักแสนอย่างเงี้ยเพราะมันมันทยอยตาย
พอเวลาเราเอาจุลินทรีย์ตัวนี้น้ำเราตักไปใช้แล้วอัตราส่วน
ครับ อัตราส่วนสองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร
ครับครับ
ครับคือหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะ
สอง
อย่าอย่าใส่มากกว่านั้นเดี๋ยวไม่ไหม้มัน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 มีน้องอีกคนบอกว่ามันจะตายทั้งแปลงเลยโม
สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ สิบลิตร
สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร
สิบลิตรก็หนึ่งหนึ่งช้อนต่อห้า
ครับครับหนึ่งช้อนโต๊ะห้าครับ
ห้าห้าลิตร แล้วก็ไปฉีดไปโรดไปราดอะไรได้เลย
ถ้าถ้าฉีดเนี่ยมันมันมันเป็นอุปสรรคหน่อยแต่เพราะว่ามันจะไปติดที่หัวเพราะไปไปกรองละเอียดอีกทีหนึ่ง
อ๋อรถใช้ใช้รถใช้รถเอา
ครับ แต่ถ้าลดลดดีกว่าครับครับ
ให้บัวรดน้ำรดเอา อืม
ครับแต่ย่ำให้กัน ท่านสุรัตน์หรือเปล่า
ท่านสุรัตน์ไปไหนนะครับลุงท่านสุรัตน์นั่งอยู่นนอาจารย์เรียก นะครับการใช้และการหมักจุลินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพสายพันธุ์ไทยแท้นะครับ ขอ เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ